Volonaut Airbike มิติใหม่แห่งยานยนต์ที่สามารถบินได้อย่างอิสระ คล้ายมอเตอร์ไซค์ Star Wars สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์บินได้ หรือ Hover Bike อย่าง Volonaut Airbike กันนะครับ ซึ่ง Hover Bike อย่าง Volonaut Airbike ได้รับการพัฒนาโดยทีมงานเดียวกับที่พัฒนา Jetson One โดรนบินได้ส่วนบุคคล หรือ eVToL ขนาดกระทัดรัด แต่ Hover Bike รุ่นนี้นะครับ มีความแตกต่างจากยานพาหนะรูปแบบของ eVToL เนื่องจากไม่มีใบพัดสำหรับขึ้นลงในแนวดิ่ง รวมถึงมีดีไซน์แบบเปิดโล่ง ไม่มีส่วนครอบศีรษะ และซ่อนส่วนที่เป็นใบพัดไว้ในยานพาหนะทำให้มีประสบการณ์การขับขี่เหมือนกับการบิน โดยใช้มอเตอร์ไซค์ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่มีโครงสร้างครอบคลุมห้องโดยสาร และมีมุมมอง 360 องศาสำหรับโครงสร้างของ Hoverbike อย่าง Volonaut Airbike ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ 3D จากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง ให้คุณสมบัติแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดคล่องตัว เป็นผลทำให้ Hoverbike รุ่นนี้นะครับ ได้เปรียบด้านการเดินทางในพื้นที่จำกัดและพื้นที่แคบ ซึ่งการโชว์ของ Volonaut Airbike นะครับ จะเป็นการบินผ่านหุบเขาและป่าได้อย่างคล่องตัว ส่วนสมรรถนะของ Volonaut Airbike ทางบริษัทก็ได้เผยว่า ใช้การขับเคลื่อนด้วยระบบไอพ่นทรงพลัง สามารถรองรับผู้ขับขี่ได้ 1 คน ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าใน VTR นะครับเกิดการบินชนต้นไม้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ โดยในส่วนของด้านล่างมีการติดตั้งขาตั้งพิเศษ ช่วยให้ยานยกตัวขึ้นจากพื้น และรองรับการจอดได้อย่างนุ่มนวล ส่วนรายละเอียดสเปคอื่นๆ ของตัว Volonaut Airbike นะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูล รวมถึงราคาในการวางจำหน่าย และรายละเอียดการจำหน่าย แต่ถ้ามีข่าวคราวอัปเดตเพิ่มเติมครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.